เวลาเข้าศูนย์บริการหรือเข้าอู่ แล้วช่างเขาแจ้งให้เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะบางทีมันไม่ถึงกับเสียหายเยอะ แต่ที่เขาให้เปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนอะไหล่เชิงป้องกันนะไม่ให้เกิดความเสียหายที่มันจะเกิดลุกลามขึ้นไปต่อในส่วนอื่น จากที่เราเราต้องเสียเงินจุดนี้เสียน้อยๆดีกว่าไปเสียอีกทีหนึ่งเสียเยอะเลย ที่เป็นประเด็นมากสุดจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไหล่เรื่องอะไหล่ของยุโรปที่บางชิ้นเราอาจจะต้องเปลี่ยนก่อนที่มันจะเสียฮะอย่างเช่นออยน้ำมันเครื่องออยน้ำมันเกียร์สองตัวเนี้ยสำคัญเลย ถ้าเกิดเรารอให้มันเสียเราค่อยเปลี่ยนค่าเสียหายที่ทุกคนต้องมารับจ่ายพวกนี้เจ็บครับ อย่างออยเครื่องแตกเนี่ยน้ำเข้าไปอยู่ในเครื่อง คุณต้อง flushing เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่เปลี่ยนท่อน้ำใหม่ทั้งหมด เพราะว่าน้ำกับน้ำมันเครื่องที่มันผสมกันแล้วอ่ะมันจะทำให้พวกท่อยางพวกนี้สึกหรอ ส่วนเรื่องออยเกียร์อันนี้ง่ายๆเลยถ้าน้ำผสมเกียร์เมื่อไหร่ทั้งหมดคือพังคุณต้อง overhaul เกียร์ทั้งลูกหรือเปลี่ยนเกียร์ทั้งลูกฮะเป็นแสนเหมือนกันครับอะไหล่ทุกชิ้นก็จะมีอายุการใช้งานของเขาอยู่ ถ้าท่านไหนสงสัยอะไรก็ลองสอบถามเข้ามาได้ครับ BENZ SW ยินดีให้บริการครับผม